ครับท่านผู้ชมครับโอ้โห จิ้มนะครับน่าทานมากนะครับ ช่วยครับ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  งับ งับ ครับ งงครับ ตามด้วย อ่ะ แจ่มป่า โอ้ย อันนี้หมูเป็นหมูหมักนะฮะ น่าจะสุกนะฮะ มา ครับ แน่นอนฮะจิ้ม แต่คราวนี้เราจะทานเป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิวนะฮะอันนี้แบบบาร์บีคิว แวบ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  อร่อย